พักยกครับพักยก
นั่ง
เอาใส่ละน้ำมอดเพิ่นหิวน้ำ
นี่นี่นี่ เราเห็นมันเหนื่อยเราเลยให้พักจริงๆไม่ใช่ให้พักเราเราเหนื่อย
เราเหนื่อย
เราเลยพักแต่ดูว่าดูมันเหนื่อย You okay good ทัน beautiful
นี่นะครับ วันนี้ครูมาศ เรียน
time little bit
สอน private ครับ ลูกศิษย์มาจากอเมริกา
Okay first never mind but you you go back you turn and you look same.
น้ำมูก
อดีตแชมป์โลกสามารถพยัคฆ์รุน สอน private อเล็ก <laughs> นี่ถ้าต้องการหมัดหนักต้องคนนี้ครับนี่
นี่เลยต้องรับสักเลย
นะครับ private ครับนี่ยังว่างนะครับ ติดต่อมอสทะเลได้
ดี ดีนะวันนี้
อ่า
กล้องตอนนี้โดดช่วยไปคนหนึ่ง
อ่า
ไม่งั้นตายเลยเนี่ย
นี่ครับครูลาน
งั้นนี่สอนผู้ชายเสร็จแต่ต้องผู้หญิงด้วยนะดีโยนให้กล้องไปก่อน
แต่วันนี้พี่ต้องสอนอีกคนนะ
ไม่ต้อง
ซีไง
ฟรีด้วยเหรอ
นี่ครับคู่
ซี
คู่จริงครับคู่จริง
บอกฟรีไว้เย็นก็ได้นี่
เอาจะมีเรียนอีกเหรอ
ว่า
ฟรีเอาไว้เย็นตอนสามโมงอ่ะสตาร์ทสามโมงเลย
เขาบอกบ่ายโมงหรอ
เดี๋ยวสาม
เขาจะได้พัก
เที่ยงป่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้เขาหมดนะ
เออก็ไม่เป็นไรไง
เดี๋ยวเย็นนี้เขาไม่ได้เรียนตอนบ่ายกับ
ก็ให้เรียนกับพี่นั่นแหละ
ซี่นะ
ซีนบางอย่างต้องอยู่นี่
อ่า
เขาจะเรียน private ใช่ไหม
ครูครูมาศไม่ไหวแล้วครับนี่ลูกศิษย์จองมาเพียบเลยตอนนี้
ไหวอ่ะไหวอยู่แต่ว่ามันนาน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ร่างกายเข้าที่ก่อนหยุดไป กลับจากอเมริกาไม่เคยเลย
ตอนนี้กำลังดีกำลังดี
คนไทยอีก เดี๋ยวยกนี้เอาเตะเดี๋ยวแรกๆยังไม่ได้
พี่ว่าเขาแข็งไปไหม
ไม่อายุขนาดนี้แล้วมันดัดไม่ได้มันมันมาแบบนี้ตั้งแต่เริ่มแล้วแต่ที่เราเราแค่บอกให้เขาเข้าใจอย่างเดียว
มันต้องเริ่มที่เราก่อนใช่ป่ะตอนแรก
รูปร่างรูปร่างรูป
นี่นี่เขาเรียนมา
อ่า
ร่างมันอวบเลย
จะสามสิบปีแล้ว
ลูกศิษย์วอเตอร์ป่ะ
แล้วเขาติดแบบนี้มาแล้วเราไปดัดเขายากแล้วแหละ
อเล็กลูกศิษย์วอเตอร์ใช่ป่ะ วอเตอร์
Water yeah
อะไรป่ะ
no <laughs> water
อ๋อ <laughs> เข้าไปมันกินน้ำมัน <laughs> โมเมนต์กินน้ำ <laughs> นี่ครับ เมื่อกี้ ใส่น้ำกระท่อมไปคนละแก้วครับเมื่อคืนไม่หลับไม่นอนครับไปเข้าสารกันมา
ไปข่าวสารแต่คนหลาย
Tingtour Muaythai พาไปเข้าสารครับเมื่อคืน
คนหลายป่ะพี่
หลายฝรั่งหลายหลายมีแต่ฝรั่ง
เราตอนนี้มันเปิดเลยเหรอ
ครับฝรั่งเยอะมากเลย มีแต่ฝรั่งแต่คนจีนไม่มี
เขาบอกว่าไอ้อะไรไม่ว่าไอ้โควิดเยอะๆอยู่เนี่ยยัง
โอ้ยเขาพยานกันแล้ว
อืมเขาอ๋อเขา
เขาเที่ยวแล้วเออคนทำมาหากินอะไร
เขาไม่กลัวเขาไม่กลัวกันแล้ว ก็ไม่ทำก็ไม่ไหว
อ่า นะครับเดี๋ยวพา ไปดูครูก้องครูก้องหมดแรงยัง ครูก้องหมดแรงยังครูก้องดูกัน
เนี่ย เนี่ยสองคนนะมันไม่ไหว
อ่าครูก้องครูก้องไหวนะสองคน
ไหวดิ
นะ ขอให้มีเงินมาครูก้องไหวหมดครับอ่า <laughs> กำลังต้องการ
ฮะ ยิ่งมวยไทยยิ่งง่ายอ่ะมวยไทยอ่ะ สอนเดินอย่างเดิม Move, move, move. Up. Again. Push, push, up, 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 up. มวยไทย no heavy มวยไทย อ่า Again. ตั้งตั้งตั้ง ปั๊บ อ่า Again. ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ อ่า Down down hand hand up down ปั๊บตรง Yeah, no. Move, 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 two, left, two, ตั้งตั้ง down วับตรง
ดูครูก้องเสร็จแล้วก็มาดูครูมาศครับ ครูมาศก็สอน private ครับลูกศิษย์มาจากอเมริกาครับ
You must be good dancer. Okay, one, two, hook. Up, up, up. Yeah. Kick, kick. Kick. Kick.
ครูมาศสอนถีบครับ
No, I know back.
เออ เยอะ นี่ นี่เยอะ หมูมา โอเคไอ้แบ็ค มา แบ็คนี่ นี่
ถอยหลังแทงครับ ถอยหลังแทงครับ ก้าวถอยหลังแล้วก็แทงครับอ่านะครับ สเต็ป เทคนิคที่ค่ายครับ
ไม่ถูกแล้วไปเปลี่ยนขา
ลูกพี่หมดแรงแล้วครับดูหน้าลูกพี่หมดแรง
ปึ้งอ่าแบบ ปัง ปัง ฮึบ No tight, no tight, no tight, no กดวิ่ง อืมอืมอืมอ่า อ่า again move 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 ปั๊บ อ่า again เฮ้ยปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ อ่า No tight, no heavy no jab no jab no tight อ่า jab again ตั้งตั้งตั้ง ตั้งปั๊บ อ่า again ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ อ่า down down แขนแขนล็อก down ปั๊บตรง yeah no move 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 two ต้อง left two ตั้งตั้ง down ปั๊บตรงอ่า
ครับ
แม่คิดถึงไงถึงมาหาแม่
สนใจ เรียน มวยไทยมาได้นะครับ สายไหมสามสิบเอ็ดครับ สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ นะครับ
ต่อยให้มีน้ำหนักหน่อยต่อยให้มีน้ำหนักนิดนึง
สนใจเรียน private กับครูก้องครูมาศครูลาน สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ได้หมดครับ วันนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ Tingtour Muaythai ครับ